และแล้วก็คลอดออกมานะครับ Bed Rack Generation The Wolf นะครับ The Wolf นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้ใหญ่ๆยาวๆนะครับ แข็งแรงมากตัวนี้นะครับ สามารถรับน้ำหนักคนขึ้นไปยืนได้สิบกว่าคนนะครับ ผ่านการ test เรียบร้อย ตัวเสาด้วยกว้าง สิบเจ็ด เซนนะครับ กับตัวคานนะครับ การจับยึดไม่ต้องเชื่อมนะครับ ตรงนี้ตรงคอเราได้แก้ไขปัญหาสำหรับคนที่หวั่นวิตก กลัวมันจะขาด แต่ผมยังไม่เคยเห็นมันขาดหรอก ใช้ทฤษฎีเดียวกันกับสะพานเหล็กที่รถวิ่งนะครับ โดยการขันน็อตนะครับ แข็งแรงกว่าเชื่อมนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้มันสามารถปรับให้ยาวให้สั้นได้ ตรงนี้ก็ปรับให้สูงให้ต่ำได้ ปรับให้กว้างให้แคบได้ จึงสามารถเอาไปติดได้กับปิกอัพทุกรุ่นนะครับ ทีนี้การติดตั้งไม่ต้องเจาะกระบะนะครับ เอากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ อย่างนี้ <coughs> รถที่มีหูแม็กไลเนอร์อยู่ขอบกระบะอย่างเงี้ย ติดตั้งได้เลยนะครับ ถอดหูแม็กไลเนอร์ออก แล้วก็ตัวนี้ล็อก นะ <coughs> ครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเป็นรางสไลด์มันนะครับ เอากล้องมานี่ เราได้แก้ปัญหาสำหรับคนที่อยากติดตั้งแบบไม่ต้องเจาะกระบะนะครับ เมื่อก่อนหูแม็กไลเนอร์มันอยู่ตรงนี้ มันก็จะติดได้เฉพาะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ขามัน ทีนี้ใส่เพิ่มรางเข้าไป สามารถเลื่อนขยับมาข้างหน้า ให้สุดขอบกระบะด้านหน้าเลยก็ได้นะครับ เผื่อว่าใครจะไปต่อยอดนู่นนี่นั่นจะได้ถูกใจกันไปนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกัน มันก็จะมีรูเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยทางด้านบนด้านล่าง ด้านล่างที่ยึดหูแม็กไลเนอร์ ขาขายึดแบบไม่เจาะกระบะ ก็มีรางสไลด์นะครับ การจับยึดนะครับ มั่นคงแข็งแรง มีทั้งตัวหนีบ แล้วก็ตัวดึงขึ้น ไม่ให้รางหลุดออกจากขอบกระบะนะครับ ผ่านการ test มาแล้วหลายปีนะครับ ผมทำแบบนี้ขายมาประมาณห้าปีนะครับ ยังไม่มีตัวไหนหลุดนะครับ ผมรับประกันได้เลย ส่วนชิ้นงานนะครับ เป็นเหล็กหนาสองมิล เขียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ตัดเลเซอร์มา ชุบยิงเชื่อมระบบ ซี โอ ทู เชื่อมจุดเดียวเฉพาะตีนตรงนี้นะครับ แล้วก็เพจแล้วก็ยิงทรายชุบกันสนิมพ่นสี powder coat เป็นยี่ห้อโจตันนะครับ รับประกันสีให้หนึ่งปีนะครับ หากอยากจะไปติดรถรุ่นอะไร รุ่นกอไก่ขอไข่ อาจจะไม่มีภาพตัวอย่างเพราะว่าสินค้าเพิ่งออกมานะครับ สอบถามพี่สมคิดเพิ่มเติมได้ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก ราคานะครับ ถ้าเอาทั้งชุดเลยแบบนี้ ทั้งชุดรางเลื่อน แล้วก็ชุด bed rack The Wolf เนี่ยนะครับหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยถ้าเอาเฉพาะชุด bed rack เนี่ยจากขาขึ้นไปหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ เอาไปติดได้กับรถทุกรุ่น ถ้าเป็นรีโวหรือว่านาวาร่าอาจจะต้องเจาะแม็กไลเนอร์นิดนึงนะครับ หากมีข้อสงสัยคอมเมนต์หรือว่าแชทสอบถามพี่สมคิดได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม